นวด
เออ
อ๋อไปหาที่ว่างๆนั่งกินก่อน
หาที่ว่างๆอ่ะ หาที่ว่างๆ หาที่ว่างๆตรงนู้นคนเป็น นั่งที่ว่างๆจ้ะ
อีนวด มึงใส่มันหนักตรงนี้อ่ะยกขึ้น
เอา แล้วมึงว่าที่ว่างๆหนังล่ะ
บัตรซี่ตลอดเลยมึงมาเซ็นทรัลมึงว่างตรงไหนตรงนี้อ่ะ
เอาแล้วตรงนี้ไม่
ห้าตัวดีๆมาดีว่า
แล้วคนเพนปลาหนู
มาดิว
แล้วไม่บอกว่าตรงมาที่ว่างๆกูก็หนังลงเลย
กูบัตรซี่อย่าโยเลยไปอะต่อ
น้องนี่ก็ไม่บอกสักคำได้แล้วต้องแค่ผ้าที่ว่างๆหนังพี่น้องสเต็กเด็กแนววันนี้ฉันมากินที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชค่ะสเต็กเด็กแนวนี่สาขาที่ซ่องแล้วค่ะเขามาเปิดที่เซ็นทรัลสาขาแรกนี่ก็อยู่ที่หมู่บ้านสิรินครสแควร์ติดถนนพัฒนาการคู่กวางนี่บอกเลยว่าสเต็กเด็กแนวนี่นะเขามีสเต็กไล่แบบพี่น้องเลยคนจังหู้กินร้อยทุกเมนูพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อสเต็กไก่สเต็กปลาหรือว่าสเต็กหมูเฟรนช์ฟรายนักเก็ตพิซซ่าโอ้ยหลากหลายเมนูและข้าวหน้าต่างๆก็มีอีกมากมายพี่น้องนะนี่เลยอยู่ที่ลานมาร์เก็ตเซ็นทรัลพลาซ่านะนครศรีธรรมราชค่ะมาถึงพี่น้องนะแชร์ไปก่อนคลิปนี้แชร์ไปเจ้าของร้านเลยกิน149
อ๋อ
บาทขึ้นไปลด 10% และช่วงนี้ถ้าใครไปท่านนะเรายังแจกเป๊ปซี่กันไม่ว่าท่านจะกินกี่เมนูเราแจกเป๊ปซี่1 ขวดค่ะ แล้วที่สำคัญสเต็กที่นี่กินร้อยน้ำสเต็กของเขาและก็น้ำราดของเขา สุดยอด very good เลยค่ะนะถ้าว่าใครไม่อยากกินเนื้อไม่อยากกินไก่ไม่อยากกินหมูเรามีสเต็กปลาแซลมอนร่อยๆนะปลาส้ม เดี๋ยวเราไปพบกับ CEO สาวเจ้าของกันค่ะนะสำหรับปีนี้น่ารักมากๆเลยเจ้าของสเต็กเด็กแนวนครศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านสเต็กเด็กแนวนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามกับเจ้าของร้านนิดนึงว้ายสวยมากเลย
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
นัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้อง
พี่ชื่อ
ค่ะคุณแม
นวดสวัสดีค่ะ
อะไรคะ
่
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบินิ่งค่ะ
พี่นิ่งคือเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
สเต็กเด็กแนว
ใช่ค่ะ
สอบถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สเต็กเด็กแนวเนี่ยเรามีกี่สาขาเหรอคะพี่นิ่ง
ตอนนี้สเต็กเด็กแนวของปินิ่งอะค่ะ มีสองสาขานะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีสาขาหนึ่งอยู่ที่สิรินครสแควร์ค่ะ ในหมู่บ้านค่ะแล้วก็สาขาสองค่ะ
ค่ะ
เซ็นทรัลนครศรีค่ะ
นี่คือสาขาที่ส่งเลวซึ่งสเต็กเด็กแนวเนี่ยมีแต่สเต็กเหรอครับพี่นิ่งขา
มีเมนูข้าวด้วยค่ะน้องค่ะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายมีเมนูทานเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ
เฟรนช์ฟรายค่ะ นักเก็ตค่ะค่ะ
ค่ะเราเปิดป่าได้ถึงป่าได้ทีเซ็นทรัลเนี่ย
ทีนี้จะเปิดทำการเวลาพรมเวลาห้างเลยค่ะน้องค่ะ แล้วก็ปิดห้างห้างปิดค่ะ ก็คือตั้งแต่10 โมงค่ะ10 โมงค่ะ แล้วก็ห้างปิดก็3
ค่ะ
ทุ่มค่ะน้องค่ะ
เมนูในค่ายดีบ้างครับพี่หนิง
มากันได้ค่ะ เมนูที่ขายดีก็คือเด็กๆกินได้ราคาไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสเต็กไก่ค่ะน้องค่ะสเต็กไก่พริกไทยดำค่ะ
อืม
ถ้าราคาเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ค่ะ เริ่มต้น59 บาทค่ะน้องค่ะ เริ่มต้น59 บาทค่ะ แล้วก็ จะมีสเต็กหมูค่ะน้องค่ะสเต็กหมูค่ะ 99 บาทค่ะเนื้อนุ่มค่ะชิ้นใหญ่ค่ะรับรองเลยค่ะแล้วก็อยากแนะนำก็คือจะมีสเต็กแบบบางคนก็จะชอบแบบไม่ทานเนื้อนะคะมันจะมีปลาค่ะน้องมีปลาแซลมอนมีปลาดอลลี่ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่ง
แล้ว
นวดนี่เคยไปทาน
ค่ะ
เวลามีอีเวนท์ที่ตลาดโกซง
อ่า
โอ
อันนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
้
เจ้าเดียวกันแต่
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
แกเล่าไปบางที่
แกไปโอโรนนะ
แกไปเต้นกันเลยแกไปเต้นหน้าเวที
อุ้ย
ที่ว่าเต้นไม่ยอมต้อยคือปี
ค่ะ
เสาวนี้แหละ
นิ่งเหรอ
อุ้ย
นี่แหละเจ้าของร้านสเต็กเด็กแนว
อย่าบอกใคร
แต่ว่าคงก็ร้อยนะเมคากะแสดงว่าเมคากะร้อยเลย
ข้าว
อุ้ย
นะ
อยากให้มาลองอ่ะ
ร้อย ร้อยไม่ร้อยแต่แกการแต่งตัวทั้งห้าว
ลองสเต็กได้นะคะลองเมคาไม่ได้เมคามีผัวแล้ว
อุ้ยอุ้ย
มาตั้งที่แล้วใหญ่นวดเด้อ มาสเต็กเด็กแนวเรียบร้อยเนี่ยเราต้องขอโปรโมชั่นให้เด็กๆทางบ้านมั่งเลยนวด
ค่ะ
ให้แฟนคลับอะนะ แฟนคลับฉันมันไม่ใช่อย่างแต่เด็กๆนะ
โอ้ยรวมเรียมเมื่อว่าปีค่ะ
<laughs> รุ่นดึกๆก็เขากินสเต็กเอ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่ะก็โปรโมชั่นให้กับแฟนรายการใหญ่นวดสักนิดสิคะ
จ้า
ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะแฟนๆยาหนวดนะคะแล้วก็ปีนี้ค่ะวันนี้นะคะเปิดวันแรกค่ะได้มีวันนี้เปิดมีโปรโมชั่นนะคะซื้อหนึ่งเมนูค่ะแถมเป๊ปซี่ทันทีค่ะหนึ่งขวดค่ะน้องค่ะบอก
ค่ะ เมนูอะไรก็ได้เหรอพี่นิ้ง
เมนูอะไรก็ได้ค่ะน้องค่ะ
ไม่มีขั้นต่ำ
5979คือรับไปเลย1 ขวด
ค่ะไม่เริ่มต้น59 บาทน้องรับไปเลยหนึ่งขวดเลยค่ะจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ
อ๋อ ซึ่งน้ำแข็งนี้ต้องซื้อเองเหรอครับ
น้ำแข็งนี่ค่ะ
ลงทุนมั่งเลย เอาปลูตีมัดชุดเหรอ
<laughs> หัวเราะ
<laughs> การหลงท่ามเล่เนี่ยนวดพื้นที่ก็ซื้อน้ำแข็งง่ายแต่ว่าหน้าร้านก็ค่าน้ำแข็ง
เอา ค่ะได้ค่ะ
แต่ยังไม่หมด
ว่าหรือครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่กดแชร์คลิปของนวด
อ๋อ ถึง
เริ่มต้นในราคา149 บาทนะน้องค่ะแล้วก็จะมีส่วนลดทันทีค่ะน้อง 10% ทันทีเลยค่ะ ค่
10%
ราคาเริ่มต้นต่อไรครับ
ะ
กิน
149ค่ะ
เห็นไหม 149ขึ้นไป
149 ค่ะค่ะ
ลดทันที
10%
10% ตลอดเวลา1 เดือนนี้เลยน้องค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน
สิ้นเดือนค่ะใช่
ค่ะนี่คือโปรโมชั่นดีๆ
บ้านเรา โก้ไว้แฟนคลับปิดเลยนะ
ค่ะ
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 ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนหรือว่าสาขานี้อย่างเดียว
ใช่ค่ะเป็นซ่องสาขาค่ะซีรีนครค่ะ
ส่งสาก
หายเหมือนกันโปรโมชั่น
น้องค่ะให้เหมือนกันค่ะให้เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อค่ะโอเคนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านเลย
นี่คือโปรโมชั่นสเต็กเด็กแน
ค่ะ
ว
โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบองแบวน่ารักจัง
<laughs>